สวัสดีวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ ทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ค่ะเพนนีมาพร้อมกับเสื้อลูกไม้เนื้อทอขึ้นมาใหม่นะคะ สีขาวค่ะ รีวิวที่ไซส์ 3XL อก 46 นะคะ สะโพก 50 ความยาว 26 นิ้วทรงแขนสั้นนะคะ เวลาคุณลูกค้าสวมใส่ก็อาจจะปิดบางท่านอาจจะปิดข้อศอก หรือบางท่านก็อาจจะขึ้นมานิดนึงนะคะ ทรงแขนทำกว้างนะคะ และแต่งระบายนะคะ เป็นผ้าลูกไม้เนื้อทอนะคะ เนื้อทอแน่นนะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ มีซับในเป็นผ้าคัตตอนเย็บติดให้นะคะ คุณลูกค้า เริ่มที่ไซส์ 36 38 40 42 44 และ 46 นะคะเพนนีนำ 46 มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมได้เห็นว่าไซส์ 46 ตัวจริงตัวใหญ่นะ คุณลูกค้าใส่ได้แน่นอนค่ะ มีทั้งหมด4สีนะคะ สักครู่นะคะ สีปูนนะคะ คุณลูกค้า สีปูนนะคะ มีกระดุมหลังให้ด้วย 3 เม็ดนะคะ สีปูนไซส์ 44 นะคะ คุณลูกค้า สีปูนไซส์ 44 นะคะ สีน้ำตาลค่ะ คุณลูกค้า สีน้ำตาลเพนนีรีวิวที่ไซส์ XL อก 42 นะคะ ไซส์ XL สีน้ำตาลนะคะ ไซส์ยังพอมีนะคะ คุณลูกค้า สีเขียวค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ สีเขียวนะคะ สีเขียวเพนนีนำไซส์ M 38 มาให้ชมนะคะ คุณลูกค้า สีสีนะคะ สีขาวที่เพนนีรีวิวนะคะ ไซส์ 46 นะคะ สีน้ำตาลนะคะ ไซส์ 42 แต่ละสียังพอมีไซส์นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ 44 สีปูนนะคะ คุณลูกค้า สีปูนนะคะ สีเขียวค่ะ สีเขียว 38 ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ค่ะ